Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind.
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Zap Social กับข่าวที่มีการกดแชร์ และก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้กับผม Nisit Ketkaew ครับ แล้วเราก็ยังคงติดตามกันต่อนะครับในกรณีที่การใช้น้ำร้อนนั้นลาดไปที่บริเวณรถบุบนะครับจนกลับคืนสู่สภาพปกตินั่นเอง ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ แล้วก็กลายเป็นกระแสฮือฮาผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ไปติดตามกันต่อนะครับถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รวมไปถึงวิธีการแก้ไขอื่นๆนั้นเขาจะแก้ไขกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ จากที่ผ่านมาประเทศไทยติดอันดับที่ 2 จากการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนมากที่สุดในโลก โดยจากการจัดอันดับดังกล่าว มาจากการเก็บสถิติของสถาบันวิจัยด้านคมนาคม มหาวิทยาลัยมิชิแกนประเทศสหรัฐอเมริกา ร่วมกับข้อมูลขององค์การอนามัยโลก ซึ่งปัญหาหลักๆ ที่ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นอันดับต้นๆที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนั้น มาจากระบบการบริหารการจัดการบนท้องถนนที่ยังบกพร่อง และพฤติกรรมของผู้ใช้ถนนที่ขาดระเบียบวินัย จนนำไปสู่ความเสียหายที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านชีวิตและทรัพย์สิน และหนึ่งกรณีที่กลายเป็นกระแสฮือฮาผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียในขณะนี้ ซึ่งเกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่สรรหาวิธีการแก้ปัญหาความเสียหายของรถยางรถบุบที่อาจเกิดจากผลอุบัติเหตุบนท้องถนนนั่นเอง ซึ่งกระแสผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียในขณะนี้ มีการแชร์คลิปวิดีโอผ่านเพจ Facebook ชื่อดัง อย่าง Your Life คลิปเด็ด ซึ่งได้เผยแพร่คลิปวิดีโอจากผู้ใช้งาน Facebook ที่มีชื่อว่า Protect พร้อมกับระบุข้อความว่าลองสูตรนี้ยัง โดยคลิปวิดีโอดังกล่าว เป็นภาพเหตุการณ์ที่มีชายคนหนึ่งนำน้ำร้อนมาราดบริเวณที่เป็นรอยบุบของรถ จากนั้นก็ใช้มือผลักดันผนังรถที่บุบจากด้านในจนกลับคืนสู่สภาพปกติ
ร้อนนี่มันคือหน่อย อ๋อต้องยังเก็บติดข้างในนี้ น้ำร้อนน้ำร้อน เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งว่ะพี่วัด โอ้ยเจ๋งอ่ะ Oh my god หายไปแล้วเว้ย
ซึ่งภายหลังคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ก็ทำให้เกิดการแชร์กันเป็นจำนวนมากทั้งยังตั้งข้อสงสัยถึงวิธีดังกล่าวว่าสามารถทำได้จริงหรือไม่และส่งผลกับรถอย่างไรบ้าง บ้างก็กล่าวว่ารถรุ่นใหม่ๆที่ออกมาสู่ตลาดนั้นบอบบางเกินไปซึ่งอาจมองข้ามความปลอดภัยด้านอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับผู้ขับขี่บ้างก็เสนอแนะวิธีการแก้ไขปัญหาด้วยวิธีต่างๆที่ง่ายและสะดวกกว่าวิธีการเกิดขึ้นจากคลิปข้างต้นและอีกบางส่วนก็เป็นผู้รู้ด้านนี้จึงได้เสนอว่าเจอปัญหาเคสนี้บ่อยๆและจากคลิปดังกล่าวที่เกิดขึ้นหากนำน้ำร้อนไปลูบบริเวณที่มีรอยบุบอาจส่งผลต่อสีของตัวรถได้ซึ่งแท้ที่จริงเพียงแค่เคาะจากด้านในก็สามารถแก้ปัญหาดังกล่าวได้แล้วโดยไม่จำเป็นต้องใช้น้ำร้อนแต่อย่างใดทั้งนี้หากไม่มีความรู้และชำนาญการควรให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ดูแล และที่ผ่านมาเคยมีคลิปแก้ไขปัญหารอยบุบต่างๆอีกหลายวิธีนอกจากการเอาน้ำร้อนไปราดบริเวณรอยบุบของตัวรถซึ่งวิธีเบื้องต้นส่วนใหญ่มักจะแก้ปัญหาจากการใช้อุปกรณ์ที่สามารถใช้ได้ตามทั่วไปโดยใช้เทคนิคและภูมิปัญญาพื้นบ้านเบื้องต้นเพื่อแก้ปัญหาต่างๆได้หลายกรณี 1. หากเกิดรอยบุบที่ตัวถังซึ่งอาจจะเกิดจากการเฉี่ยวชนหรืออุบัติเหตุอื่นๆแต่ถ้ารอยบุบนั้นไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปเราก็สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ด้วยตนเองแบบง่ายๆเพียงแค่ใช้ที่ดูดซ่วมพอเมื่อโครงสร้างรถยนต์เสียหายโดยการยุบตัวลงไปเราควรที่จะดึงโครงให้กลับมาอยู่ในทรงเดิมให้ได้มากที่สุดหรือหากไม่มีที่ดูดซ่วมก็สามารถใช้อุปกรณ์ที่สามารถสร้างแรงดึงผิวได้มากมาประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันซึ่งเมื่อเราทำการดึงโครงรถจนเสร็จแล้วหลังจากนั้นส่วนใหญ่ก็จะเหลือเพียงรอยลักยิ้มเล็กๆเอาไว้ในจุดนี้ควรใช้การเคาะจากฝั่งด้านในเพื่อให้รอยลักยิ้มดังกล่าวหายไปได้มากที่สุด 2. หากเกิดรอยบุบที่กันชนในการซ่อมแซมกันชนแบบง่ายๆนอกจากการใช้น้ำร้อนราดบริเวณรอยบุบแล้วเรายังสามารถใช้ไดร์เป่าผมเป่าในจุดที่เกิดรอยบุบของกันชนได้แล้วใช้มือดึงให้คืนรูปเหตุที่ทำแบบนี้นั้นก็เพราะส่วนใหญ่วัสดุที่นำมาใช้ทำกันชนจะทำมาจากพลาสติกพร้อมกับกันแรงกระแทกจึงทำให้เมื่อถูกความร้อนจึงสามารถคืนรูปดังเดิมได้แต่การใช้วิธีนี้ต้องระวังเรื่องของความร้อนจากไดร์เป่าผมด้วยเพราะถ้าร้อนเกินไปก็จะทำให้เกิดความเสียหายของตัวรถได้เช่นเดียวกับการเอาน้ำร้อนราดบริเวณรอยบุบของรถเช่นเดียวกัน
ครับท่านผู้ชมครับและจากเหตุการณ์ต่างๆเบื้องต้นนะครับที่มีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับโดยวิธีการพื้นบ้านแบบชาวบ้านนะครับซึ่งแน่นอนว่าบทสรุปต่างๆ และข้อเท็จจริงความเหมาะสมนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะได้ไปรับชมกันครับในช่วงของรายการสรุปประเด็นร้อนนั่นเอง และช่วงนี้นั้นหมดเวลาลงแล้วครับพบกับผม Nisit Ketkaew ได้ใหม่ในครั้งต่อไป กับข่าวที่มีการกดแชร์ และก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้ในรายการ Zap Social สวัสดีครับ
Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind.